ครับ เอฟ ซี เราก็พายายนางมาซื้อยาใน เอฟ ซี ตอนนี้นะครับ ก็เรามาซื้อยาอ่ะปอนถือให้หน่อย
ที่แบบนี้เขาเขียนบอกไม่ได้เสียง จ้ะ อืม
เอายาอะไรอ่ะ
บอกเพื่อนก่อน
อันนิ้วเพิ่นมันมันล็อกๆแบบเนี้ยมันยา
เนี่ยมันเนี่ย มันแข็งเลย
ยาคลายเส้นไหม
นี่ยายว่าตรงนี้นะมันเป็นลนอะไรเป็นนานอะไร มันเครื่องเครื่องตรงนี้นะนี่เก็บแล้ว
น่า
เคยมาซื้อใช่ไหมยา
เคยมาอยู่จ้ะ
อืม
ตะกี้กินแล้วมันก็หาย
อืมน่าจะเป็นยาคลายเส้นอ่ะเนาะอืม ไม่รู้ว่ามันจะ
ว่ายายว่า
โอเคหรือเปล่า
แม่แม่นี่มันปัญหามันอีกแล้วมันไม่อยากกินมันเจ็บแบบนี้อ๋อยายเลยหยุดมานี่ อย่าไปเฮ็ดมันกำอะไรเลือกมา
นี่นี่สิ
เออจ้ะ
เดี๋ยวเราก็
จ้ะจ้ะ
มาซื้อยา
ตอนนี้สั่งยาแล้วยังหรือว่า
นะครับ
สั่งแล้วสั่งแล้วจ้ะ
ให้เพื่อนตรวจ
บอกเพื่อนอยู่ว่า
บอกแล้ว
ปวดเนาะคุณป้าเนาะ
นี่จ้ะมันคุณหมอมันเจ็บมันจะจังเส้น
จ้ะจ้ะ
มันงอมันเหยียดเราจะบ่ไหลมันหนังมันมันงดเลยนะ
จ้ะ
เออเนี่ยนี่มันสิล่ะนี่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 มันอยู่บนล็อกนี่เนาะ
เป็นมานานหรือยัง
เป็นเดือนอะไรคุณหมอแต่ก็เฮ็ดงานได้เฮ็ดงานที่ก่อสร้างกับเป็น
อืม
กินยามันก็บรรเทานะถ้าจะหาย
ศพ
ต้องไปหาหมอเนาะ
อืมต้องไปผ่าตัดแต่ตรง
โอ้
อืม
ผ่าตัดเลย
มันเป็นพังผืดจับนะ
นี่บ่
พังผืดจับ
นี่นี่
ครับ
ต้องไปผ่า
พังผืดรู้จักไหม
อืมต้องไปผ่าตัดออกบ่
เออ
มือคุณยายนี่บอก
อ๋อ
จ้ะ
โอ้
กินยาบรรเทาได้อยู่นิดหน่อยแต่อาจจะไม่ได้หาย
ต้องไปผ่านี่ค่ะ
ตัดมือทิ้ง
ใช่ครับ
โอ้ไม่ถึงขั้นว่าตัดมือทิ้ง
อืม
แค่ไปผ่าตัด
<laughs>
ถ้าไปผ่าตัดเอาตรงนี้บ่ออกของคุณหมอ
เออ แมนเขาต้องเอาพังผืดออกครับถ้ามีเวลา
ผ่าตัด ถ้าไปโรงพยาบาลของอันรัฐก็ได้
กินยาก่อน
เออเอากินยาก่อน
จังหวะจ้ะ
กินเช้าเย็นนะ
จากบาทตอนนี้
ร้อยหนึ่งพอดีครับ
หนึ่งร้อยบาทโอ้เอา
กินยาไว้ก่อน
หนึ่งร้อยบาทพอดี
คุณยายมาบ่อยบ่อยไหมคุณยาย
จะมาเนาะ มาซื้อประจำมาหมอ
เออ
ประจำ
นี่จ้า
ปกติคุณยายจะปั่นจักรยานมาวันนี้เราอาสาพา
ปั่นจักรยานมาเนาะเพื่อน เอฟซี
ขี่ซาเล้งมา
เอฟ ซี เพื่อนมาทำบ้านให้ยายนางเพื่อนก็ได้
อ๋อ
เออ
มาช่วยยายนาง
โอ้มาจาก
เออ
จะ
ไหนครับพี่
เพราะผมผมอยู่บ้านโพธิครับ
ก็คือนาคุณคุณเนาะเป็นแอดมินเพจว่ะ
บอกว่าเป็นอันช่อง YouTube ครับเป็นทำ YouTube เกี่ยวกับจิตอาสาครับ
เออนั่นแหละ
โอ้
ครับผม
ช่วยคนยากจน
<laughs>
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
อ่า อยู่บ้าน
อ่ะหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทจ้ะ
จ่ายแล้วบอเรียบร้อยบอไปเดี๋ยวเราไปแจ้งข่าวดีอยู่หน้าร้าน
จ่ายแล้วจ่ายแล้วจ้ะ
ได้ข่าวดี
มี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 ข่าวดี
มีข่าวดีด้วย
สวัสดีด้วย
ไป
จ้า
ได้
อ่ะอ่ะ
ได้ได้ยามา
มา
ค่ะ
เดี๋ยวเรา
อยู่มุมไหนดี มุมนี้ก็ได้
มามาเรียนเชิญคุณยาย แจ้งไม่มันย้อนแสงไหมย้อนไหม
ไม่ไม่โอเค
อ่ะ ก็ขอขออนุญาตแจ้งข่าวดีเนาะ
ค่ะ
ถ้าขึ้นไปตรงนู้นเราจะล่มด้วย
ค่ะ
ใช่อ่ะขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะ
ยายขึ้นไปอีกก็ได้ยาย มันต่ำ
หลัง หลังจากที่ เอ่อ เราถ่ายคลิปเมื่อเช้า
ตรงนี้แล้วเสมอกันเลย
แล้วคุณยายบอกว่าคุณยายไม่ได้ไปทำงานเนื่องจากปวดนิ้วอยู่ข้างนี้
เออค่ะ
แล้วมันเจ็บ
เออ
ก็เลยกะว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะไปหาซื้อยากินหรือว่าจะไปหาหมอ นะทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีเงินสักบาทไปยืมเพื่อนบ้านนะเขาให้ยืมมา
ให้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งแล้วทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีหลังจากได้เห็นคลิปนั้นเขาคิดว่านะ อยากจะร่วมทำบุญนะช่วยค่ายานะครับของคุณยายนางนะครับ โดยมอบเงินให้นะครับห้าร้อยบาท
ว้า
เอาไว้ให้ยายนางนะไปหาหมอ
ว
อ่า
นะครับเป็นค่ายาเมื่อกี้ก็จ่ายไปร้อยหนึ่งแล้วแสดงว่าอันนี้ก็ถือว่าเอาไว้เป็นค่ากับข้าวค่ากินค่าอยู่แล้วกัน
จ้า อ่า
หรือหรือไม่ก็เอาไปใช้หนี้เขาซะ
ร้อยหนึ่งอะเนาะ
เมื่อกี้ยืมไปร้อยหนึ่งก็เอาไปใช้หนี้เขาคืนซะ
จ้า จ้า
เอออ่ะ
อ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะจ้า
สาธุนะคะ
ท่านท่านนี้นะไม่ประสงค์ออกนามเพื่อนไม่ขอออกชื่อเสียงเรียงนามว่าเพื่อนเป็นไผมาแต่ใส
ให้ร่ำรวย เออก็ เอ้ยเอ้ย
เพื่อนขอทำบุญแบบเงียบๆอ่ะอ่ะโอเคครับผม
จ้า ค่ะโอเคค่ะ
อวยอวยพรมันนะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟซีทุกผู้ทุกคนเลย
ครับผม
ช่วยเหลือแม่นางมือนี่นี่แม่นางนี่เจ็บมือเจ็บมือแล้วก็มาหาหมอมาซื้อยาเบิดร้อยหนึงแล้วขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เจริญเจริญขอให้รุ่งเรืองไปตลอดเด้อผู้ชายเอ้ย
อืม อืม
สาธุ
ครับอ่ะก็
ซ้ำนี่แล้วเอาเป็นคือ
ขอขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะ
จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
ท่านก็ได้ช่วยค่ายาวันนี้
ขอบคุณค่ะ จ้า
เราก็อาสาพามาเนาะ
ค่ะ
นะครับก็ได้บุญด้วยกันฮะ
จ้า
เราก็ถือว่าเป็นสะพานบุญให้นะครับขอให้ท่านนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะ
อืม
ได้เงินคืนร้อยเท่าพันเท่าขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากๆครับผม
จ้าค่ะขอบ
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเนาะ
ทางกลับค่ะทุกคน
จ้าจ้าจ้ากลับ
ยายจะไปซื้ออะไร
เออป่ะ
แล้วไป
อีกไหม
มีจะซื้ออะไรอีกก็เปล่า
จะมาซื้อ
จะซื้อมาม่าปลากระป๋องไหม
นี่ ถ้าสมมติว่ายายไม่มีกับข้าวยายก็ซื้อกลับไปเลยปลากระป๋องอะไรแบบนี้แล้วแต่ยาย
จะซื้อไหม
เนี่ยร้านเนี่ยกับข้าวมาม่าปลากระป๋องหรือหรือไม่ซื้อก็เอากลับไป
เอากับนี่ไปตลาดไปซื้ออาหารไหมล่ะ
ไม่นะ
เอาที่ยายกินคนเดียวกับผัวน่ะ
ใช่
พวกเราไม่เป็นไร
อืมหรือว่าจะกลับไปซื้ออยู่หมู่บ้านไหมกลับเลยเนาะ
กลับเลยจ้ะ
โอเคเอา
เอาเอาไว้นี่นะ
อ่าเงินห้าร้อยก็เก็บไว้นะยายเอาไว้เอาไว้ใช้สิ่งของที่มันจำเป็น เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะ เอฟ ซี หลังจากที่พาคุณยาย มาหาซื้อยาเนาะ
เอาไปซื้อยาอีก
นะ รถรุ่นนี้มันดีนะมันมีเกียร์ถอยนะนี่
เหรอ
ใช่ไม่เชื่อไม่เชื่อลองดึงดูสิ
โอ้โห เยอะเลย
ใช่
ยายอยากลองดูไหม
นี่เห็นไหมเนี่ยมันมีเกียร์ถอย โอ้โหเกียร์ถอยดึงล้วนๆ โอ้ดีมากเลย เก็บไว้ดีๆเงินน่ะมาขึ้นรถขึ้นรถ อู้แดดร้อนจัง
ขึ้นให้ชิดหน้าเลยนะคะ แดดจะได้ไม่ถ่วง จะได้ขับไม่ยาก
อืม อืม ไป โอเคพร้อมหรือยังรัดเข็มขัด
พร้อมเด้อฮ้อนนะ
อุ้ยร้อนดากอุ้ยดากเทพสุกแม่เจ้าโว้ย ไม่อยากจะเชื่อดากดากใคร
ลาคอยอยู่เสื้อลาคอยโอ้ย ขอบคุณหลาย
โอเคเดินทางกลับพร้อมหรือยัง เด็กๆ เหาะกลับบ้านเลยเหรอโอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้ตรงนี้สวัสดีครับ